ดวลกันเลย
Okay, let's go.
อ้าวแล้วมันก็มีคนมาเล่นกันหนูแล้วโว้ย อันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ
Round start.
เอา
พี่ลืมอัด
ชูมาหนูสร้างห้องแล้วนะ นี่นะครับ ก็รู้จักกันมา มาเลยนะครับตอนนี้กำลังดวลกับพี่ชาย
ชื่อว่า
แต่ไม่แท้นะครับ ชื่อว่าชูหมานะครับ
เอ้ย
ชื่อว่าพี่ชูนะครับพูดผิดครับขออภัย นี่ครับ เจอแล้วครับ
สตาร์เดอร์นะฮะ
กดสตาร์ท โอ้เล่นด่านนี้นะ ครับผมซึ่งถนัดอยู่นะครับ
Okay, let's go.
โอ้โห
โดนดอกไปดึง
Fire in the hole!
อ่านไง
เห็นแล้วนะ
โดนเหรอโดน โดน
หัว มันเกรียนนะฮะมันเกรียน
เกลือ ชอบเล่นด่านนี้ด้วย
มึงไม่ได้แดก ยู อ้าวกระโดดไม่ถึง อุ้ยอุ้ยแรงเกินแรงเกินพี่น้องแรงเกินพี่น้องแรงเกินพี่น้องยูยูยูแมนมาซับปะบะ มึงแอบตรงไหนกูไม่รู้อ่ะ พยู เห็นแล้ว
โดน จางเป้า ยิงเล่นเฉยเลย แต่วันนี้ไม่ให้ลูกกระสุนแล้วนะครั้งนี้จะไม่ให้ลูกกระสุนแล้วนะ
เยอะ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 
ครั้งนี้จะให้ของที่พิเศษ
เห็นแล้วแหละ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยใครยิงเอ่ย
ใครไม่ยิงลูกกระสุนเล่นวะ
ยิงเล่นยิงเล่น
กูได้ยินเสียงสนั่นว่าโทรศัพท์พี่
แอบ ต้องแอบต้องถอย
ดูดูดู
กูผิด
ดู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  กูยังไม่เห็นมึงเลยนะโอ้
พี่ได้ขึ้นอยู่ที่เดิมป่ะ
ฮะ เองส่งสัญญาเรียกพี่ทำเพื่อ
<laughs> ตายงานนี้เด็กเด็ก เอ้ยหนูอยู่ฝั่งสีแดงนี่หว่า อุ้ย อ้าวอ้าวอย่างนี้หาเรื่องกันนี่หว่า
เขาบอกหน้ามาไม่ได้แดกผมหรอก อุ้ยจะโอ้โหเต็มตาสองเบ้าครับ
เฝ้า
สาดมา
เออ
นี่คนหัวลึกไอ้เหี้ย
ตอนนี้ครับอ้าว เหลืออีก1 นาที ไม่จะหมดแล้วพี่ซุ้ม
ทำไมเองไม่ตั้ง10 นาทีอะ
ก็ตั้ง10 นาทีนั่นแหละ
ทำไมไม่ตั้ง11 นาทีอะ
ก็ไม่รู้สินะ
5 15 15ก็ได้
แป๊บเดียวก็ชนะแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวจะได้แดกเอ้ยไม่ใช่นะครับต้องไม่ต้องกลัวจะได้ดูนะครับอุ้ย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 
จะอุ้ยอุ้ยแอบไม่ทันแอบไม่ทัน
พี่ เฮ้ยยุงกัดนะครับเอ้ยไม่ใช่แมลงวันตอมนะครับ
เสร็จแล้ว
<laughs> เกือบแล้วพี่
โอ้ยโอ้โห
โดนด้วยเหรอเฮ้ยมันโดนได้ไงวะขนาดไม่ได้เล็งเลยนะเนี่ย
เออ
ยิงไปมั่ว งง ยิงเอ้ยยิงงงเขาอะยิงแบบงง ฉันนะกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก โดนตีน โดนเลยนะครับโอ้โห
เห็นแล้วครับตรงนั้น
ชนะนะครับเป็นไปได้นะครับ
เองอะจบไปแล้ว แต่ว่าของพี่อัดให้อยู่
อะไร ของผมก็ยังอัดให้อยู่นะครับอีก 9 วินาที แค่นี้ก็
Go, go, go!